ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด สอง กับ ห้า จอ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และ ห้าสอง ชุด สาม ตัวฮานอยมัดรวมวันนี้ สอง สอง สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ